โอเคนะครับก็กราบสวัสดีมิตรสหายสายหมุนทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมเฮียXเทคสปินคนเดิมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามรบของ Tanked เกมนี้บอกเลยว่าใครอ่อนแอก็แพ้ไปครับวันนี้นะครับผมเฮียXเทคสปินจะพาไประเบิดรัวๆกับสี่ขุนพลสายบวกที่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับผมแต่มายิงให้พังครับใครรักเกมแนวสงครามยิงกันสนั่นจอระเบิดตูมตามตัวคูณกระจายมาทางนี้ให้ไวครับพร้อมไหมวอมาครับผมผู้พัฒนานะครับ NolimitCity แรปรุ่นดุนะครับแนวเกมนะครับยิงแหลกแจกพังระเบิดกระจุยแบบไม่ถามสุขภาพนะครับผมวันที่วางจำหน่ายนะครับวันที่สามธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่ครับ อาร์ ที พี หลอกๆของเกมนี้อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับใครโดนยิงถือว่าอัตราแลกเปลี่ยนคุ้ม จ่ายสูงสุดนะครับ สองหมื่นห้าพัน เท่าของที่ลงไปนะครับผม hit frequency อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม ยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งใครอยากดูข้อมูลพวกนี้สามารถไปดูที่เว็บหลัก NolimitCity ดอท คอม ได้นะครับผมอันนี้นะครับซึ่งผมก็มาเล่นที่เว็บหลักเช่นกันเช่นกันนะครับผม มาเป็นคอนเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูแบบถึงพริกถึงขิงเลยครับผมมีอยู่ หกพัน คอนครับผมวันนี้ ฟีเจอร์จัดเต็มครับผม บี ซี ที Split God Mode Nugget Bomb กดยังไงก็สะใจครับผมขนาดเร็วก็เริ่มหกคูณหกนะครับขยายได้ถึงเก้าคูณเก้านะครับผมใหญ่กว่ากระทะตอนเมียโกรธอีกนะครับ เริ่มต้นนะครับที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูดิ ศูนย์จุดสองศูนย์ เองนะครับผม ไปจนถึงร้อยยูโรเลยทีเดียวนะครับ จะทนเบาหรือทนถังก็ยิงได้หมดนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หกพัน นะครับผม balance ผมมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดฟีเจอร์กันเท่านั้นนะครับผมอุ้ย God Mode แพงยังวะ โอ้โห อ่ะที่หนึ่งนะครับ เริ่มที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปลอง Mayhem Spin นะครับผม คือทีเดียวรู้เรื่องนะครับทีละร้อยเดี๋ยวลองดูก่อน อึ๊บ โอเค ได้อยู่ครับผมพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โหแม่งไปปิด อ้าวตายหมดเลยคราวนี้เรียบร้อย ขึ้นสวรรค์ไปเลยครับผม Mayhem Spin เริ่มต้นที่คูณสิบนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง เจ เอ็กซ์ Tech Spin กันด้วยนะครับผมโหมด Mayhem Spin นะครับจะขึ้นมาที่บนสวรรค์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตายกันหมดตัวเย่กันหมดนะครับเมื่อกี้บวกมาอีกหนึ่งนะครับ บวกมาหนึ่งหมุนครับผม มาจะลุ่งหรือล่วงครับผม ยังเก็บได้อยู่นะครับยังไปต่อได้อยู่นะครับผม ยังได้ต่อเรื่อยๆนะครับน้ำเงินเก็บได้อยู่ครับผม โอเคสวยเปิดทางให้แดงได้อยู่ เปิดทางให้แดงได้อยู่แต่รอบนี้มีต่อไหมเนี่ย อ้าวโดนระเบิด เอื้อแดงตายครับผม แดงหายไปนะครับสีแดงจะหายไปนะครับตัวไหนตายสีจะหายนะครับผม อาวุธจัดเต็มนะครับโหมดนี้นะครับซึ่งอาวุธน่าจะร่วงลงมาบ่อยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ทุกตัวนะครับมีพลังชีวิตแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผม คือใครตายแล้วตายเลยนะครับ รอดไหมครับผม โอ้โหเจ้าตัวแม่งรอดว่ะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหแต่ว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้คูณสิบหกอยู่นะครับผมไปครับมากี่เท่าครับตอนนี้สี่สิบเจ็ดเท่าไปแล้ว เดี๋ยวรอรวบยอดนะครับผม โอ้โหเก็บเกือบหมดเลยนะครับนี่ มาอีกอย่างละหนึ่งนะครับผมมาใครจะอยู่ใครจะรอดครับ โอ้ยมีตัวมีอาวุธอยู่นะครับผม มีตัวมีอาวุธอยู่นะครับไอตัวซ้ายตัวสีฟ้านะครับผม ดูที่ใครจะโดนบ้างนะครับ โอ้โหสามเลยเรียบร้อย เรียบร้อยครับอย่างนี้เรียบร้อยกวาดหมดเลยครับ ไปเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบไปแล้วครับผม เมเทมสปินนะครับโหดนี้โหดนะครับผมเก็บมาเท่าไหร่หกเจ็ด แล้วก็โดนต่อนะครับเพราะว่ายังมีอาวุธอยู่นะครับผมยังมีอาวุธอยู่ยังมีระเบิดอยู่หนึ่งลูก แล้วก็สีน้ำเงินก็แตกไปนะครับผม โอ้ย โอ้ยไม่ได้ว่ะเพื่อนอย่างเงี้ย โอ้โหสุดก่อนมาเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเท่านะครับ มารอบนี้ได้ไหมโอเครอบนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ เราซื้อมาเท่าไหร่ครับเราซื้อมาห้าร้อยใช่ไหม ยังไม่คืนเลยนะครับนี่ สีแดงตายครับ สีแดงตาย อ้าวแล้วเก็บได้หมดเลยครับผมสีฟ้า เขียวเก็บได้ไหมโอเคเขียวเก็บได้อยู่นะครับ เขียวยังเก็บได้อยู่ สีฟ้าเก็บต่อครับ มาได้ไหมโอเคตัวนี้มี ตัวนี้มีเจาะนะครับผม โอ้โหสุดก่อนนะครับผมบ่อยขาดทุนเด้ เราเหลือเราเหลืองบดุลอยู่เท่าไหร่ หกสิบสอง หกสองสามสามนะครับเดี๋ยวเราจะไปหมุนโบนัสกันที่ไป lucky draw กันดีกว่านะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่ได้ Shark ธรรมดานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ Shark Royal ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นเมเทมสปินนะครับไปกันครับผมสองร้อยหกสิบนะครับหมุนที่สองร้อยหกสิบที่ bet หนึ่งนะครับผมไปลุย มาเท่าไหร่มาสามอันนะครับ เก็บได้หมดเลยคนเดียว อ้าวตายคู่ตายหมดที่อย่างเงี้ยตูมขยายริ้วขยายแถวออกไปครับ เก็บได้ไหม โอ้โหไม่ได้อุ้ยได้หนึ่ง โอ้สปีดด้วย มาโอเคแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ Shark Spin ครับผมห้าหมุนนะครับ ไม่เข้าเข้ายากอยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้คูณยี่สิบ มาลั่นมา เก็บไปครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเฮียXเทคสปินกันด้วยนะครับผม คูณสองลั่นมา combo หน่อยเพื่อน combo หน่อยอย่าเพิ่งสุดทาง เอ๊สีแดงเก็บได้ โอ้โหแล้วแม่งปิดสีน้ำเงินหมด สามบาทบ้าเนี่ย เอาอีกทีครับผม lucky draw อีกที นักเก็ตสวย กลายเป็นวายไปครับตอนนี้คูณหกอยู่นะครับผม แดงเก็บได้ดอก มีไหม ตายหมดเลย โอเคยังต่อชีวิตได้อยู่นะครับ หมดนี้คือฟีเจอร์นี้ก็คือซื้อทีเดียวรู้เรื่องนะครับเอ้ามีต่อนะครับนะ จอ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 เอ้าโง่อีกเอ้า ตายอีกแล้ว โอ้โหสูตรก่อน ไปครับ ทักสปินครับห้ารอบ ฮึบ เอ๊พอได้อยู่ มีอาวุธนะครับผม มีอาวุธก็มีใช้ไว้กว่าครึ่งนะครับ โดนกี่โดนกี่ตัวโดนสองตัวเรียบร้อย เหลือแค่สองคนนะครับ ก็จะเก็บได้เยอะหน่อยนะครับยิ่งเหลือตัวเดียวที่เก็บได้ทั้งแผงเลยครับผม แต่อันนี้จะมีเป็นสามชีพลังชีวิตนะครับ แต่ถ้าโหมด Mayhem เมื่อกี้มันจะมีพลังแค่พลังชีวิตเดียวถ้าตายก็คือตายเลย มาเท่าไหร่กี่เท่ายี่สิบเจ็ดเท่า โอ้ยเบียร์สองกระป๋อง ไม่เข้าแล้ว เออ เออ ไปลองโหมดใหม่ดีกว่า lucky draw ไม่ได้แล้ว ว่าอันที่จริงผมอยากลอง God Mode มากเลยว่ะแต่ห้าพันผมไม่แน่ว่าแน่ใจว่าจะเอารอดหรือเปล่าไปลองดูกันนะครับผมห้าพัน bet หนึ่ง อุ้ยอะไรวะน่ะ คืออะไรอ่ะ อุ้ยคูณสี่สิบนะครับผมเริ่มต้นที่คูณสี่สิบหวังว่าจะมี something อะไรดีๆนะครับ โอ้ย โอ้ย MaxWin เดี๋ยวก่อนกล้วยกล้วยเพื่อน คืออะไรก่อน กล้วยคืออะไรอ่ะ God Mode อุ้ยคูณสองร้อยสี่สิบมาเลยเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตายเด้อ อย่าเพิ่งตายกันเด้อ คูณกำลังเยอะเลยนะครับ ถ้าตายตอนนี้มีเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย เอา MaxWin เอ้า เดี๋ยวก่อน สองหมื่นห้าพันเท่าครับผม โอ้โห โอ้ยคุ้มครับผมได้มาสองหมื่น โอ้ สองหมื่นห้าไปเลยนะครับผม God Mode ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดลงอีกมันจะได้อีกเปล่าวะ ผมติดใจ God Mode นี่เลยครับผม แต่ผมว่าไม่ได้วะ เดี๋ยวเราไป Shark Royal กันดีกว่านะครับสามร้อย MaxWin ลงนะครับเมื่อกี้ โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ MaxWin กับเกมนี้นะครับผม เล่นจากที่ที่เชื่อถือได้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายความสนุกนะครับของทุกท่านนะครับผมไปครับเริ่มต้นที่ที่คูณห้าครับผม Shark Royal ใครสนใจบ้านเฮียนะครับกด add บ้านเขียวมาครับผม แอด อี เอ็กซ์ หกเก้านะครับ หรือไม่ก็ดูคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์ผมเท่านั้นนะครับที่ปักหมุดไว้ไม่ใช่คอมเมนต์คนอื่นนะครับผม นะครับเราอยู่ในเกม Tanked นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปซื้อ God Mode อีกรอบนะครับ โอ้ยอันนี้เก็บได้อยู่นะ บวกมาอีกหนึ่งครับ Shark Royal ครับ โอ้โห เน่าว่ะเพื่อน โอ้ยได้อยู่บวกมาอีกหนึ่งได้ปีอีกหนึ่งหมุน โอ้ยเก็บได้ ไปกันคนละทิศละทางเลยคราวนี้ หลงยากนะครับ รอบนี้มี something หรือเปล่าโอ้มีครับ เอาน้ำเงินเก็บได้ต่อนะครับผม เก็บได้หมดเลย แล้วก็มาออกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรู้เลยตายหมดเลยสามตัว โอเคสีฟ้าเก็บได้นะครับ สีแดงเก็บได้ต่อ อุ้ยโอ้โหเขียวแม่งดัก อุ้ยอุ้ย อาวุธมันไม่ลงเลยนะครับผม อ่ะโอเครอบนี้โอเคไหมโอเคคูณสี่สิบครับเรียบร้อยโอ้ยคูณห้าสิบสามครับผมรอบนี้ มาเท่าไหร่จะจบกี่เท่าเนาะ คูณห้าสิบสามนะครับตอนนี้ เรียบร้อยตายหมด อ้าวแล้วมันใช้อาวุธอันนี้ก่อน ตายหมดครับผมตายหมดอยู่ดี ตายแล้วสุดเลยโอ้คูณห้าสิบสามแล้วแท้ๆนะครับ งบซื้อสามร้อยนะครับผมรอบนี้ ตันนะดิอย่างเงี้ย คูณห้าสิบสี่ครับ อีกสองหมุนอึ๊บอุ้ยรู้เรื่องอย่างเงี้ยมีระเบิดนะครับผมมีระเบิดมีระเบิด เรียบร้อยตายไปสอง เหลือยังไงอ่านี่แหละที่ต้องการนะครับผมคูณหกสิบไปแล้วครับผม เอ๊ะคูณพันไม่ร่วงเลยวะ โอ้โหแล้วแม่งดักกันอยู่สองตัว หัวจะปวดเลย หมดไอ้ยังจะขาดทุนอีก ไปลอง God Mode จะได้ MaxWin อีกรอบไหมเนี่ยไปลองดูนะครับผม อุ้ย MaxWin อยู่ทางขวา ไม่ได้นะครับงวดนี้ เอื้อ หมดไปห้าพันขออีกห้าพัน โอเค แต่ไม่มีอาวุธลงมาเลยเพื่อน โอ้ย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 มีลุ้นมีลุ้นครับผม มีลุ้นหรือเปล่า อุ้ยเก็บได้ครับผม มันยิงแน่ครับผมอ้าวนักเก็ตมาติดระเบิด ตายหมดครับระเบิดด้วย เรียบร้อย โอ้เธอหวานเจี๊ยบแดกกล้วยอีกแล้ว โอ้สองหมื่นห้าพันเท่าครับผมคุ้มบวกมาสี่หมื่นเต็มโอ้ โอ้โอเคนะครับผม เหนื่อยเลยนะครับ โอ้ เบ็ดเสร็จไปสี่หมื่นนุ่นทุนหกพันนะครับผม และนี่นะครับก็คือ Tanked ครับผมเกมที่ได้มาเล่นสงกรานต์นะครับแต่มาเล่นสงครามนะครับเฮียขอเตือนนะครับใครใจไม่ถึงอย่าเพิ่งเข้ามาเพราะเกมนี้แทงเดือดจนต้องร้องโอเธอหวานเจี๊ยบแบบนี้นะครับถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกมถัดไปที่เดือดยิ่งกว่าไข่ดาวในกระทะเหล็กนะครับผมแล้วก็รอดูนะครับว่าจะไปรีวิวที่เกมไหนนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกม Tanked นะครับจากค่าย No Limit นะครับผม แล้วแน่นอนครับเร็วๆนี้จะมีภาคใหม่ออกมาแล้วด้วยเตรียมรอรับชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าออกมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเฮียจะมารีวิวให้ดูเป็นคนแรกเลยครับผม แล้วใครสนใจนะครับมาบ้านเฮียนะครับผมกดแอดบ้านเขียว แอด อี เอ็กซ์ หกเก้า หรือไม่ก็ดูคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ผมเท่านั้นนะครับไม่ใช่คอมเมนต์คนอื่นนะครับผมแล้ววันนี้เฮีย X เทคสปินขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับโอ้นึกว่าจะเล่นแป๊บเดียวรอไปสิบเก้านาทีเพื่อน บ๊ายบาย